สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้ก็มีโครงการดีๆ มานำเสนอให้กับนายจ้างและสถานประกอบการได้รับทราบนะคะ กับโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานธุรกิจ SME ค่ะ วันนี้นะคะรัฐบาลนะคะมีโครงการดีๆ ที่จะช่วยเหลือนายจ้างนะคะ ในเรื่องของการอุดหนุนนายจ้างที่มีลูกจ้างอยู่ในสถานประกอบการนะคะ ไม่เกิน 200 คนนะคะ อยู่ที่ 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคม 2564 และเดือนมกราคม 2565 ค่ะ เพียงแค่นายจ้างนะคะ มีเงื่อนไขและคุณสมบัติเป็นไปตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะ คือ 1. นายจ้างหรือสถานประกอบการจะต้องมีลูกจ้างรวมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไทยหรือคนต่างด้าวนะคะ รวมกันอยู่ในสถานประกอบการไม่เกิน 200 คนค่ะ และข้อ 2 นะคะนายจ้างนะคะจะต้องนำส่งประกันสังคมให้กับลูกจ้างในมาตรา 33 ค่ะ ซึ่งจะต้องมีสถานะเป็น Active นะคะ เป็นข้อมูลณวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ค่ะ เรามาดูคุณสมบัติสำหรับนายจ้างหรือสถานประกอบการที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการนะคะ
คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการ 1. เป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ฐานทะเบียนข้อมูลประกันสังคมมาตรา 33 สถานะ Active ที่มีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน 200 คน ข้อมูลณวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เพื่อตรวจสอบขนาดกิจการที่มีสถานะเป็น SME 2. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ส่งเสริมการจ้างงาน sme.doe.go.th ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม ถึง 20 พฤศจิกายน 2564 เงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุน 1. รัฐจ่ายเงินอุดหนุนให้แก่นายจ้างตามจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวนไม่เกิน 200 คน ที่อยู่ในฐานทะเบียนข้อมูลประกันสังคมมาตรา 33 สถานะ Active ณ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 2. รับเงินอุดหนุน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน ระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2564 ถึงเดือนมกราคม 2565 3. นายจ้างต้องรักษาระดับการจ้างงาน ณ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 95 ในระหว่างที่เข้าร่วมโครงการ จ่ายเงินอุดหนุนเป็นรายเดือน ผ่านบัญชีธนาคารที่นายจ้างแจ้ง ทุกวันทำการสุดท้ายของเดือน กรณีธนาคารกรุงไทย จ่ายตามวันที่กำหนด คือ 30 พฤศจิกายน 2564 30 ธันวาคม 2564 และ 31 มกราคม 2565 หากเป็นธนาคารอื่น จ่ายหลังวันที่กำหนด และหักค่าธรรมเนียมในการโอน ระหว่างธนาคารจากเงินอุดหนุน 5. นายจ้างที่ได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการ 1. จะต้องจ่ายค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้าง 2. นำเงินสมทบส่งประกันสังคมผ่านช่องทาง e-service ของสำนักงานประกันสังคม ภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป จึงจะได้รับเงินอุดหนุนจากโครงการนี้ 3. การขอรับเงินอุดหนุนของนายจ้าง จะต้องไม่เป็นเหตุให้นายจ้างชะลอการจ้างงาน หรือจ่ายค่าจ้างแก่ลูกจ้าง 4. เพื่อความโปร่งใสตรวจสอบในนิติสัมพันธ์ ความเป็นลูกจ้างและนายจ้าง จะมีการดำเนินการติดตามและตรวจสอบการจ้างงาน
สำหรับนายจ้างหรือสถานประกอบการท่านใดนะคะ มีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการส่งเสริม และรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME นะคะ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ส่งเสริมการจ้างงาน sme.doe.go.th ค่ะ ท่านสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ